Forty second and three two one go โอเคดูด้วยกันนะ ให้ดูเลยให้ดูเลยเวลาเดี๋ยวเขาผมโกง One minute one minute นะ ten ten twenty โอเคอยู่โอเค
So far, so good.
Thirty โอ้ยไม่ได้เนี่ยน้องใหม่ไม่ได้น้องไม่ได้เลย
But up to one minute then.
Forty อ้าวหาทุกคนเลยเว้ย โอเค ten second five four three one โอเค อันนี้ ไป
What?
ยิงรวม รวมไหวขาดเนาะ
เมื่อกี้ถอดออกมานึกว่าใครกินแหนมนะถอดออกมาใครกินแหนม ใครกินแหนมในนี้
อ้าวทีละคนเลยมา
เอาโดนอยู่ดีเหรอถึงก็โดนอยู่ดี
เราคนแรกเลยเหรอ
อะไรวะ ถึงตั้งแต่นาทีก็โดนอยู่ดี
โดนอยู่ดีเพราะว่าจะให้เป็นโปรแกรมใหม่
ทำไมวะ
จะรบกวนชื่ออะไรนะ ฮะน่าจะผ่าน จะได้สุภาพ จะได้ตีท้อง
โอ้โห เก่งก่อนนะ
เบาๆไม่แรงอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
จริงจริงจริง
พี่ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายแล้วนะ
เบาไปเนาะนี่เบาไป
ไอ้ โอ้ย โอ้ย
เจ็ดกระตุ้นกระเพาะอาหารและลำไส้ แปดโอ้ยสวยสวย เก้าเอ๊ะนิ่งสิบยี่สิบห้ายี่สิบ
โอ้ย
โอ้ยร่างกายเราเป็นใจสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไหวไหวไหม สิบห้าขอโทษ สิบเจ็ด สิบแปดสองยี่ สิบเก้าเฮ้ย แอบ
เก่งไว้เยอะนะ
นักมวยนะถ้าเป็นนักมวยเขาใส่นี่เลยเขาใส่ชกนี่เลยนักมวยเขาปึ้งเลยเราแค่ซิวเขาไม่ไม่
โกรธ
เราแค่กระตุ้นก็พอ สามสอง เก่งหน่อยนะเวลาผมตีสอง สาม เฮ้ยเสียงเพราะมาก
เหมือนมีแต่ลมนะในท้อง
หก
ข้าวมาหรือยัง
กินข้าวหรือยัง
เจ็ด แปดขอโทษขอโทษ เก้าเออ สิบ
เก่งไปหมดแล้วว่าจะถามว่ายังเก่งเลยตอนเนี้ย
สิบเอ็ด สิบสองหาที่ไม่เจอ สิบสาม
ได้อยู่ได้อยู่
สิบสี่เฮ้ยแข็งแรงว่ะ สิบห้าอ่า สิบหกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สิบเจ็ด
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบแปด สิบเก้าของแดง โอเค เอ็น go twenty you forty
เออ
เอาเริ่มก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ความเร็วด้วย เอา power
โอ้นี่นะ
เอ่อ sixty percent เนาะ twenty twenty โอเค โอเค
โอ้โหแข็งแรงว่ะ
เร็วนะเร็วนะ
เออ
เครื่องฟิตสตาร์ทติด
โอ้โห
ไป six โอ้โหตาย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 โดน slow slow slow
ตีตีไม่ทัน
นี่ไม่ทันนะโอเค เท่าไหร่ละแปดเก้า ten good four sorry six seven good good nine one more one more twenty ละ ten ten more โอ้ good โอเคโอเคโอเค
โอเค
One, two,
Very strong นะ
three.